ให้เราทานเลยนะครับ นี่คือกระปอมนะครับ ภาษาลาวเรียกว่ากระปอม ภาษาไทยเรียกว่ากิ้งก่าพี่น้องเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ที่ อ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากนะครับ มีทุกต้นเลยนะครับนี่ฮะ ทุกต้นเลยนะครับ <laughs> บรรยากาศแบบนี้นะครับ ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ บรรยากาศแบบนี้หาชมยากนะครับ เป็นกับธรรมชาติเนาะนะครับ แสดงว่าตรงไหนมีกิ้งก่านะครับ ก็ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ พี่น้องชาวจังหวัดใกล้เคียงนะครับ สามารถมาเที่ยวกันได้นะครับ จังหวัดบุรีรัมย์มีที่เที่ยวเยอะแยะมากมายเลยนะครับ พี่น้อง แต่ว่าวันนี้สมศักดิ์ก็พามาเลาะที่อ่างเก็บน้ำนะครับ ให้ชมบรรยากาศ แถวๆอ่างนะครับ เป็นธรรมชาติร่มรื่นนะฮะ นี่ฮะอุดมสมบูรณ์นะครับ นี่ฮะ บริเวณ สันเขื่อนอยู่ฝั่งนู้นเนาะพี่น้องเนาะนะครับสันเขื่อนก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ อันนี้คือด้านล่างนะครับ แถวอ่างเก็บน้ำนั่นเองนะครับนี่ฮะมาเที่ยวกันได้เด้อพี่น้องเด้อ ช่วงเย็นก็มาออกกำลังกายกันได้นะครับ นี่ฮะหาชมยากนะครับ กับบรรยากาศแบบนี้เนาะพี่น้องเอ้ย กระปอมก่าพี่น้องใครเคยเห็นนะครับ นี่ฮะ กระปอมก่าพี่น้อง นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ พี่น้อง อุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับแถวอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากนะครับ นี่ครับเป็นธรรมชาติมากเลยนะครับ ที่เห็นอยู่ในกล้องนะครับ คือ กิ้งก่านะครับ ภาษาลาวเขาเรียกว่ากระปอมนะฮะ นี่ฮะ กระปอมเด้อพี่น้องเด้อ โอ้เขาก็ไม่หนีไปไหนเนาะ อยู่ให้เราทานเลยนะครับ นี่คือกระปอมนะครับ ภาษาลาวเรียกว่ากระปอม ภาษาไทยเรียกว่ากิ้งก่าพี่น้องเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ที่ อ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากนะครับ มีทุกต้นเลยนะครับ นี่ฮะ ทุกต้นเลยนะครับ <laughs> นี่ฮะ อุดมสมบูรณ์นะครับ ทาง อ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากนะครับนี่ฮะเป็นธรรมชาติดีนะครับ อุดมสมบูรณ์นะฮะ แล้วก็มีกิ้งก่านานาพันธุ์นะครับ เนาะ ภาษาลาวก็เรียกว่ากระปอมนะฮะ ภาษาไทยก็เรียกว่ากิ้งก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มาเที่ยวกันได้นะครับ เป็นธรรมชาติดีนะครับวิวสวยนะฮะนี่ฮะ นี่ครับ อ่ะเหมาะนะครับสำหรับใครที่มาออกกำลังกายช่วงเย็นเด้อพี่น้อง นะครับ นี่ฮะ เก็บภาพบรรยากาศ เบื้องต้นมาให้รับดูรับชมกันนะครับ นี่ครับนี่ก็เป็น ที่หาปลานะครับของ ชุมชนเนาะนะครับนี่ฮะ บรรยากาศรอบเขื่อนนะครับ รอบอ่างนั่นเองนะครับนี่ฮะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง ถนนนะครับ ออกกำลังกายนะครับจักรยานปั่นรอบ อ่างนั่นเองนะครับนี่ฮะ อ่ะยังไงก็ ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์มีอะไรที่ให้เที่ยวเยอะแยะมากมายเลยนะครับ มาเที่ยวกันได้เด้อพี่น้องเด้อ